ครับจะพามาดู ปลาครับวันนี้ได้กี่แต้มนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับก็เลย ลองล้างดูนะครับ เดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวนับแต้มให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลานับปลานะครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ แล้วก็แกะกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูได้กี่แต้มครับวันนี้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามสิบเก้าตัว หลุดไปตัวนึงสี่สิบ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยที่หลุดไป โอ้หมานอยู่ สดๆอีกแล้ว นี่ครับ แถวแล้วก็สิบสามตัวนะครับแล้วก็นี่นี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ